อุปกรณ์การล้างหูแมวนะครับ มันมีแค่นี้ อันนี้เป็นยาล้างหูครับ มันไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็น ยาหยอดหู ครับ แล้วก็ นี่สำลี แคตตันบัดนะครับ ก็มาวางเรียงกันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการล้างกัน ถุงพลาสติกมาคอยใส่นะครับ เพราะว่า มันจะเหม็นมาก ขี้หูแมวเหม็นมากๆ เดี๋ยวไปพาแขกรับเชิญมาก่อน นี่มาแล้วครับ ดาราของเรา ตัวนี้ชื่อมีตังนะครับ ชอบเที่ยว เที่ยวจนได้ดี นะครับ เสียไปหลายตังค์แล้วหลายหมื่นแล้วตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าหูมันเป็นยังไง ดูหูหน่อยสิ เนี่ย สกปรกขนาดไหนดูสิ นี่ นี่นะครับ มันจะสกปรกมากแล้วเวลามันเดินคอมจะเอียงเอียง เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการล้างให้ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ แมวมันเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบให้ใครมาเล่นกับหูนะครับ ต้อง เล่นกับมันให้มันคุ้นชินก่อน ลงมาลุก มีตังมันโดนมาหลายรอบนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ชิน ถ้าไปที่โรงพยาบาลน่ะ เขาจะดึงแบบอย่างนี้เลยครับ ตื้อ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 อย่างเงี้ย สงสารมัน ก็ให้มันนอนก่อน ก่อนอื่นนะครับ ก็เอายาล้างหู มันเป็นเหมือนน้ำยาล้างหูครับ หยอดเข้าไปก่อน อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย ทำให้มัน แบบเคลิ้มเคลิ้มก่อน เคลิ้มเคลิ้มก่อน เนี่ย ขนาดชินแล้วนะ ขนาดชินแล้วนะ อยู่เฉยๆเลย อยู่เฉยๆเลย แป๊บเดียว บีบเข้าไปแล้วก็นวดตรงหูมันหน่อยหนึ่งครับ นวดนวดคลึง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  แล้วมันก็จะสะบัด แล้วก็เอาทิชชู่เนี่ยเช็ดหู จะเห็นว่ามันขี้หูแข็งมาก เย่ ถ้าไม่เช็ดมัน มันก็จะเดินเอียงตลอดครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะเช็ดรอบแรกเป็นยังไง รอบแรกอะตังดูดิ นี่ครับก็ยังมีขี้หูอยู่นะครับ เห็นไหม ก็เวลาเช็ดให้มันนะ ก็ลูบลูบลูบมันไปตลอด เพราะว่าแมวมันไม่ชอบให้ใครไปเล่นกับหูมันอยู่แล้วนะครับ เช็ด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  ค่อยๆครับ มันจะค่อยๆชินนะ พยายามเช็ดออกมาให้หมดเพราะตรงนี้มันจะเป็นขี้หูแบบแข็งๆเลย ทีนี้ถึงขั้นตอนที่มันไม่ค่อยชอบแหละ คือขั้นตอนการใช้ cotton bud แหย่หูมัน ตอนที่แมวมันไม่ค่อยชอบคือการใช้ cotton bud ตัวนี้นะครับ เราสามารถ ที่จะเอาเข้าไปในหูมันได้เลย คือบางคนตอนแรกๆทำแรกๆก็ไม่ค่อยกล้าแหมคูเดี๋ยวก่อน อยู่เฉยๆก็นิดเดียวจะเสร็จแล้ว นะเราครับแหย่เลยแล้วก็คว้ามันออกมา เนี่ยครับขี้หูมันจะเยอะมาก เช็ดอีก มันจะคันๆเงี้ยครับ เอาสัก2รอบ ให้ขี้หูมันออกได้เยอะที่สุดครับ อย่าพึ่งสิ มีตังนี้ เนี่ยอีกนิดเดียวนิดเดียวเบาๆเบาๆเบาๆ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เสร็จแล้วนะครับก็เช็ดให้มันเกลี้ยง เดี๋ยวก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการหยอดยา แมวมันไม่ชอบให้หูมันเปียก ครับท้ายก็คือหยอดยาตัวนี้ มีตังมันเป็นมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็ไม่หายนะครับ หยอดยาก็เหมือนเดิมหยอดไปปุ๊บ หยอดยาก็เหมือนเดิมครับหยอดปุ๊บแล้วก็คึงๆที่หูมันไว้ แบบพึ่งชี้ โชว์เขาหน่อย นิดเดียวนิดเดียว ก็คึงไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง ให้หมาดๆก็ได้ แมวมันไม่ชอบให้แบบหูมันเปียกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแต่งตัวมาเช็ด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  มันก็จะช่วยได้ คือมันควรจะล้างทุกวันนะ เพราะว่า แมวพวกนี้ขี้หูมันออกตลอด แล้วมันก็จะเหม็นด้วย เดี๋ยวลูก เสร็จละ เดี๋ยว เช็ดหน่อย นี่ครับ ขอดูหูหน่อย เสร็จแล้ว นิดเดียว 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 ขอดูหูโชว์หน่อย โชว์หน่อย เห็นไหมครับ ก็สะอาดขึ้นแล้ว ไปเสร็จแล้วแหม แค่นี้ ก่อน ก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการเช็ดหูแมวนะครับ มีตังบ๊ายบายก่อน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ กดซับ กดแชร์ นะครับ แล้วก็จะทำคลิปดีๆให้ดูกันอีกนะครับ แล้วก็จะพาไป หาหมาแมวจรจัด นะครับ ที่เขาป่วยหรืออะไรเงี้ยครับ เผื่อเราจะได้ช่วยเขา เนาะ ช่วยได้ก็ช่วยๆกันครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นแมวจร เดี๋ยวยังมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นหมดไปเกือบ 30,000 ไว้เดี๋ยวจะพามาให้ดูนะครับ ไป มีตังค์บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกันลูก บาย ลืมบอกไปนะครับ ว่า เสร็จแล้วก็ให้เราใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็รัดมันให้แน่น ใช้หนังยางรัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นไร คือพยายามอย่าให้มัน อยู่ในถังขยะโดยที่ว่าไม่มีอะไรรัดคลุมนะ เพราะว่า แมวมันเดินไปเดินมา มันก็จะติดอีกนะครับ โอเคครับ